นี่มึงกำลังจะทำอะไรวะ
แล้วมึงเป็นใครเนี่ย
กูเป็นใครงั้นเหรอ นี่มึงกำลังจะขี่มอเตอร์ไซค์กูออกไป ยังมีหน้ามาถามว่ากูเป็นใครงั้นเหรอ กูจะเป็นใครแล้วมันหนักเพราะมึงเหรอวะ
จะบ้าหรือเปล่าเนี่ยมอเตอร์ไซค์คันนี้เป็นของผู้ชายคนเมื่อกี้ต่างหาก
ก็ใช่ไง ผู้ชายคนเมื่อกี้เป็นพี่ชายกูเว้ยพอดีเขารีบก็เลยลืมถอดกุญแจมอเตอร์ไซค์เนี่ย ดีนะเนี่ยที่กูอยู่แถวนี้ ไม่งั้นอ่ะมอเตอร์ไซค์คันนี้คงโดนมึงขโมยไปแล้วล่ะ
เออ อ๋อ ผมคงจำผิดคันนะครับ ต้องขอโทษด้วยนะครับ เพราะว่ามอเตอร์ไซค์คันนี้มันเหมือนมอเตอร์ไซค์ผมเป๊ะเลยครับ
มึงว่าแค่นี้เรื่องมันจะจบเหรอ กูอัดวิดีโอไว้แล้วเว้ย
แล้วพี่จะให้ผมทำยังไงครับ
ทำไงงั้นเหรอ ก็ไม่รู้สินะ
เออพี่ครับ ผมก็ไม่ได้มีเงินอะไรมากมายหรอกครับ ทั้งเนื้อทั้งตัวผมมีแค่นี้ครับพี่ยกโทษให้ผมเถอะนะครับ
เออก็ได้ นี่กูเห็นแก่จมูกของมึงนะเนี่ย กูยกโทษให้มึงก็ได้ แต่มึงอ่ะห้ามไปขึ้นขี่มอไซค์พี่ชายกูอีกนะเว้ย ตั้งกล้องไว้แม่งเลย เดี๋ยวกูไปหาพี่ชายกูก่อน แต่มึงห้ามขึ้นไปขี่อีกนะเว้ย
หมอนี่ตั้งโทรศัพท์ทิ้งไว้ทำไมวะเนี่ย มันไม่รู้เรื่องว่ากูเป็นโจรเนี่ย
อยู่ในนี้เว้ย
เฮ้ยมึงเป็นใครอีกวะเนี่ย
กูว่าแล้วว่าโทรศัพท์กูหายไปไหนที่แท้มึงขโมยไปนี่เอง
อ้าว นี่มึงอย่ามาพูดจาโม้ซั่วแบบนี้นะเว้ย ใครขโมยกันฮะ ไหนหลักฐานมีไหมถ้าเป็นของมึงอะไหนหลักฐาน
งั้นเอางี้มึงสามารถปลดล็อกโทรศัพท์เครื่องนี้ได้ไหมล่ะ รหัสคือ 731900ฉันจะไปแจ้งความ
เดี๋ยวก่อนครับคุณสวย อย่าถึงขั้นใช้ความเลยนะครับ เรามาค่อยๆพูดค่อยๆจากันดีกว่าเนาะ เอาครับนี่ผมคืนให้
โอเค ฉันโอเค
อุตส่าห์แอบเก็บไว้แล้ว เอ๊ะ จะมีใครโผล่มาแล้วบอกว่าเงินนี้เป็นของมันอีกหรือเปล่าวะ ไม่ได้ เราต้องโชว์ความฉลาดของเราซะหน่อยแล้ว
มันนี่แหละครับเจ้านาย
เฮ้ยหยุดก่อน เงินเนี่ยเป็นของกูเว้ย เลขบนธนบัตรคือ 3 4 6 7 8 5 5 0 0
เห็นไหมครับเจ้านายว่าผมไม่ได้โกหกเจ้านายจริงๆมันนี่แหละครับเป็นคนเอาแบงค์ปลอมมาใช้ที่ร้านเราอะแล้วเลขที่มันพูดเมื่อกี้ก็เป็นเลขบนธนบัตรปลอมที่ผมส่งให้เจ้านายดูเมื่อกี้ครับ
ฉันจะโทรแจ้งความเดี๋ยวนี้แหละ เฮ้ยอย่าหนีนะเว้ย
อย่าหนีนะเว้ยหยุดนะเว้ย